ผมหนุ่มกรรไกรมานะครับ ก็มีคำถามมาครับจากทางบ้านนะครับโค้ชชัย นึกจะเข้ารายการแล้วเข้าครับรายการโหนกระสวยครับ
ครับครับครับสวัสดีครับพี่หนุ่มครับ
มันมีประเด็นหนึ่งครับที่ว่า แล้ว ลงทุนคนละ 375
ไปก่อนนะ โอเคครับยินดีครับผม
ลงทุนคนละ375แล้ว มันต้องใช้คนจำนวนเยอะใช่ไหมครับ
ครับ
แต่ ถ้าลงทุนทีละ300,000เนี่ย มันใช้คนน้อยนิดเดียวครับมันจะสำเร็จไวกว่าไหมครับ
อันนี้ขออนุญาตตอบแบบกลางๆเนาะ ลอง ถูกครับโค้ชชัยโอ้ขอบคุณมากครับคุณศิริชัย <laughs> ขออนุญาตผมตอบกลางๆนะคุณหนุ่มครับคุณหนุ่ม กรรไกรนะ <laughs> ถามว่าจริงๆแล้วมีหลายบริษัทนะที่ มีเกิดขึ้นตอนนี้ที่สามารถลงทุน190 บาทมั่ง250บ้างนะครับ300บ้างนะครับมีหลายบริษัทแล้วตอนนี้ที่เกิดขึ้นนะครับหลังจากที่ เราก็ไม่รู้นะว่าเราเกิดก่อนหรือเกิดหลังนะอันนี้ก็ไม่ฟันธงนะแต่ที่แน่ๆ เรามีเนี่ยในการลงทุน ที่สามารถลงทุนน้อยๆและสามารถสร้างธุรกิจได้เมื่อก่อนผมก็ไม่เชื่อเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยมันลงทุนเยอะ ผ่านการลงทุนเยอะมาแล้วแล้วมันจะลงทุนน้อยๆมันเป็นไปได้เหรอสรุปแล้วมันเป็นไปได้จริงบริษัทก็รวยเอารวยเอานะขนาดลงทุนแค่375นั่นแสดงว่าอันแล้วที่ลงทุนกันเป็นหมื่นเป็นแสนนู่นแหละโอ้แม่งไม่รวยกันชิบหายไปป่วงเหรอวะ บริษัทนะบริษัทนะไม่ใช่เรา เราชิบหาย บริษัทรวย ทีนี้นะครับ ถามว่า ประสบความสำเร็จเร็วกว่า หรือรวยกว่าในเรื่องของการลงทุนสูงๆนะครับ ผมก็มองย้อนกลับไปนะถามว่าที่ลงทุนกันมาเยอะๆเนี่ยมีประสบความสำเร็จกันกี่คน เพราะฉะนั้นนะครับการตีไม่ได้ครับว่าลงทุนเยอะลงทุนน้อยนะครับจะลงทุนเยอะจะประสบความสำเร็จเร็วกว่าลงทุนน้อยจะประสบความสำเร็จช้ากว่าโอ้แม่งเก็บอยู่ทีละร้อยอย่างเงี้ยโบนัสทีละร้อยทีละร้อยลงทุน375เมื่อไหร่มึงจะรวย ฟันธงไม่ได้ครับผม ใช่แหละครับตอนนี้นะยังไม่พูดถึงระดับว่าเราทำกันมาแล้วรวยผมได้ 740,000นะจากการลงทุน375ก็ไม่ได้ถือว่ารวยเพราะจ่ายหมดแล้ว
ผมคุณหนุ่มแอบกระซิบครับ
ครับ
ไอ้750,000เนี่ยมันเป็นแค่ในระบบ ที่มีตัวเลขยืนยัน แอบกระซิบแค่นั้น
ถูกต้องครับผม ครับ ถูกต้องครับนี่คือตัวเลขในระบบ อ้าวแล้วทำไมถึงมีตัวเลขในระบบและนอกระบบด้วยเหรอครับนอกระบบก็คือเวลาเราขายปลีกนี่ไงครับ สมมติเนี่ยนะ375ที่เราลงทุนแต่เวลาเราขาย600มันมีตัวส่วนต่างตรงนี้อีกครับกำไรขายปลีกซึ่งตัวเลขตรงนี้มันไม่มีอยู่ในระบบเพราะว่าวิธีการของแต่ละคนความสามารถของแต่ละคนไม่เท่ากัน บางคนขายได้น้อยบางคนขายได้เยอะอะไรเงี้ยนะครับตรงนั้นก็เลยเป็นตัวเลขที่อยู่ข้างนอกครับไม่ได้อยู่ในระบบ 745,000 เนี่ย
แล้ว
คือตัวเลขที่อยู่ในระบบ
นอกจากกำไรหน้ากล่องเนี่ยครับนอกระบบเนี่ยในระบบเนี่ยมี ช่องทาง การจ่ายเงินเนี่ยครับ กี่ช่องทางครับกี่ข้อครับ ของในระบบของ KCM
ถ้าพูดถึงเรื่องของโบนัสนะมีโบนัสค่าแนะนำโบนัสค่าบริหารทีมนะครับหลักๆแล้วก็มี2อย่างตรงนี้นะ ที่จะเป็น passive ให้เราได้ก็คือค่าบริหารทีม ดูนะตัวเลขค่าแนะนำ1ชิ้นเนี่ย1คนเนี่ยที่ลงทุนเนี่ย เราเป็นคนแนะนำเราได้100 บาท ค่าจับคู่ก็25 บาท ฟังดู25 บาทเหมือนจะน้อยนะแต่รายได้ผมตอนนี้เป็นรายได้หลักไปแล้วก็คือมาจากค่าจับคู่25 บาทนี่แหละ ถ้าเราเข้าใจในเรื่องของการสร้างทีมเข้าใจเรื่องของการสร้างองค์กรนะครับ เพราะว่าในอนาคตที่จะเป็น
25บาท 5วัน
ใช่ครับ
1,000คู่
ก็ 25,000 ครับ
จาก25 บาทนะครับคิดว่า25 บาทน้อยๆนะครับแต่ถ้ามันเกิด
ใช่ครับ ครับ
ใน5วันเกิดมา1,000คู่ก็25,000แล้ว25,000นี่ต้องมีค่ารักษายอดไหมครับ